เดี๋ยวเด้อบ่ต้อมเด้อเจ้าเด้อโอ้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  คุณน่ะ เอาเด้อจ้าพี่น้องจ้า น้องบ่ต้อม พี่น้องถามว่ายากกับเพื่อน
ที่พูดยากกับเพื่อน แล้วก็มี
ปื๊ด ลึกและตะกร้าเฮาก็ได้เนาะหลายคักขนาดไปจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม All New Channel แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขคนสุขคนจ้าใน FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า นี่จ้าพี่น้อง เต็มโพนบักใหญ่ๆเลย เบิ่งจ้า เดี๋ยวเด้อบ่ต้อมเด้อเจ้าเด้อโอ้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  คุณน่ะ เบิ่งพี่น้องจ้า ป๊ดอ้อมโพนเลยนะจ้าโพนบักใหญ่ๆเลย โพน ป๊าดเถอะพุ่นนะ บ่ต้อม
สวัสดีครับ สวัสดีวันที่2เดือนธันวาคม 2566 พี่น้อง ดวงหมันสิ้นปีพี่น้อง
เบิ่งแมวน้อยก็ได้
ใกล้สิ้นปีแล้ว
งามงามแมวก็ได้
นี่ก็ตามจังเลย มา
เบิ่งจ้าพี่น้องจ้าหลายค่าอีดีเนาะเถ่าเนาะ
หลาย มานี่มานี่เร็วๆ ทำยาวแบบนี้นะ
นั่นแหละเก็บเอานะ
ตาม แต่
เบาต้อมกับสาวลุงคุดเนี่ยเด้อจ้าพี่น้องพี่น้องจ้าพี่น้องเพิ่งเคยเว้าเนาะว่าคุดบ่ได้ออกออกคือเก่าจ้ะปีที่แล้วก็ออกคือกันแต่ออกบ่หลายเนาะบ่าวต้อม
พอดี ถ้าไม่ออกไม่มีเห็ดให้ขุดหรอก
บ่มีเฮ็ดให้คุดเด้อจ้ะ มีเพิ่น
มีหลายคนหลายความเชื่อ
แม่เนาะ ก็ออกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะเท่าแต่ เฮาบ่คุดถึงรังปวกเพิ่นเนาะบ่าวต้อมเนาะ
เราไม่ได้ขุดถึงรัง
เอา นี่จ้ะ เพราะว่าขาเพิ่นยาวเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ น้องบ่ต้อม พี่น้องถามว่า
มัน
คุดแล้วก็สิออกอยู่บ่ออกจ้ะออกคือเก่าจ้ะแต่ก็สิออกหลายออกหน่อยแค่นั้นเนาะบ่ต้อมเนาะ
ก็หลายพื้นที่อ่ะ หลายพื้นที่เขาก็ใช้ เสียมใช้แหลมขุดกันเหมือนเดิม
จ้า นี่จ้ะพี่น้อง เต็มโพนแล้วนะเฮ้ยเนาะ ปีที่แล้วออกบ่หลาย ออกประมาณสัก กิโลกว่าเนาะท่านเนาะ
กิโลกว่า
ปีนี้ออกหลายได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แม่ของสะลุงเห็นได้จ้ะ ของแม่เห็นเนาะ
จ้ะ
อันพี่น้องเพิ่นเห็นลงคลิปเก่าไปเนาะบ่ต้อม เพิ่นขอถามซื้อ
ผมซื้ออีกแล้ว
<laughs> มันออกบ่หลายปานใดเนาะจะก็เห็นเท่าไหร่เห็นสองโพนเนาะเนาะเมื่อวานนี้ก็มื้อนี้เนาะเมื่อวานเฮ็ดงานจังเห็นเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้แม่เพิ่นเห็นจ้ะ
นี่ผมว่ามาเลยตัวเจ้าตาหัวหลาวเนี่ย
น่าจะไม่
บานแหละพ่อ
บาน
บาน ตอนเช้าน่ะ
ต้นเรียนนี่ตัวเจ้าตาหัวขึ้นมาแล้วเนี่ย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วออกหมดเลยเนี่ย
สุดแล้วนี่
แต่มันเลยมันดี
นี่จ้ะ นี่งาม
อันนั้นโดน
ๆเห็ดโคนขาวหรือเห็ดโคนหลวงเนาะบ่ต้อม นี่จ้ะพี่น้อง
แค่นี้เอง
นี่บ่ได้เอาบ่ได้เอาหนขาหักบ่เนาะเถอะบ่ได้เอาถึงรากถึงโคนได้จ้ะพี่น้อง บาถึง ขายาวขาอวบเนาะ งามๆจ้ะ
ไม่สมประกอบเพราะ
ตัวนั้นทับ
ไอ้นั่นมันตับไปตับตับตับ
นี่ไหนไม่สมประกอบเลยนี่ สวยๆไป
ไม่เป็นไรพอแล้วทับเก็บก่อน
สั้นๆนี้ โอ้แขนสั้นเนี่ย
เต็มกับตะโกนเลยเนาะ ขึ้นมา
ไปสวยๆเลย อ๋อ เสียครับ ขาสั้นด้วย ไป นี่ก็รีบออกมาจังเลย
เก็บ
รีบไปน้อยนี่ ดู ปวกกิน ได้มั่งไม่ได้มั่งแล้วขา
จ้าสมัครกันนะ
แบบนี้สิ โอ้ย มันจะสั่นดิ มือสั่น
ยังบ่หมดง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง พากันเวียนมาเอาข้างนี่ก่อนข้างพูนยังเอเล่อยู่
แมวกินเห็ด
แมวกินเห็ดบ่เฒ่า
แมวทักกินเห็ดแล้วบอก ขาวอวบมากเลย
ได้ยัง หมดแล้วบ่เจ้าจะพูดนะ พอพอ เหนียวขนาดเลยพูน
ฉีกก็แตกเลยเนาะ สวยเลยเนาะ หมดเพาะ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้ขายเด้อจ้ะพี่น้อง
ยัง
ต้องรอออกหลายกว่านี้ก็จ้ะ พอได้บ่กี่โพนเนาะ ได้อันเมื่อวานนี้กับมื้อนี้ เมื่อวานก็ได้หน่อยเดียวประมาณโลกว่านี่แหละจ้ะ
ต้องออกตัวไว้ก่อนเลย ยัง
<laughs> พี่น้องแฮงอยากมัดจำพอได้ <laughs> พี่น้องโทรมาถามมันวันที่ 30 มันอยากมัดจำมาซั่นนะ
เอาหน่อยเดียว โอ้ย แต่ละดอกก็ลุ้นอยู่นะ นี่แหละเห็ดชนิดนี้แหละ
ที่ขุดยากกับเพื่อน
ที่ขุดยากกับเพื่อน แล้วก็มีพี่เชิดที่อยากขุดมากที่สุดเลยเห็ดชนิดนี้แหละ
ได้ออกบ่หลายออกก็ปิดกระปอยเนาะ
เอาสองมือเลย
ปีนี้
สองดอกคู่ นี่เป็นจังได งามบ่ คนขี่รถไปรถมาแม่
คือเจ้าสะออนขนาดจ้ะพี่น้อง
นี่
ป๊าดเห็ดโคนขาวเพิ่นนะ ยังบ่ได้หมดง่ายเด้อจ้ะพี่น้องพุ่นนะ
ดูที่มันไม่ขึ้น
สลับหัวสลับหางยัง เอาที่เอาได้บ่ต้อม ได้ไหม
อยากถอดแล้วก็ถอดไม่ได้ทั้งหมดเลยสรุป
จ้ะ
ถอดได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็ยากก็ยากครับ
ได้ยาวอยู่ นี่
จ้ะพี่น้องจ้ะ
ตะกร้าของเรา
งามบักคักเลย บ่ได้หมดง่ายเด้อจ้ะพุ่นนะ
เอาข้างนี้ก่อนเลย
ง่ายอยู่ ถอนซ้อย เอา อุ้ย เบิ่งดอกเห็ดจ้ะพี่น้องจ้าพุ่นนะ ไปเลิกแล้วอันเนี้ย
เอาหักซ้ำ
พี่น้องเพิ่นถามว่าแซ่บอยู่บ่เห็ดอันนี้บ่ต้อม
แซ่บ
แซ่บคือกันนะจ้ะพี่น้องจ้ะ
แต่เห็ดชนิดนี้จะออกเป็นเมือก
ออกลื่นๆจักหน่อย คล้ายๆเห็ดละโงกนั่นแหละจ้ะพี่น้อง
เห็ดละโงกเป็น
ความลื่นความเมือกเพิ่นเนาะ
เหมือนกันเลย แต่ดอกจะหวาน
อร่อยไหมเพิ่นถาม
อร่อยเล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 ย
นี่จ้ะ
ชาติมีกลิ่นหอม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลย จะไม่เหมือนเห็ดปวกทั่วไปเลย
เพิ่นก็สิหอมสไตล์เพิ่นบ่
คนที่เคยกินเขาจะรู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนและชอบ
เอาไป
ไม่ขึ้น
เอาไปเอาเที่ยวได้นี่บ่ต้อง ขยะเอาซ้ำมันก็เอานะ
ขาอย่างนั้นนะนี่
มาทางพี่นะ
เป็นปวก ปั๊บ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  น่าจะมีแหละ เริ่มจะบานแล้ว
ตัวนี้ได้ค่ะ อุ้ย คุณนะ ได้ปะ ได้ไหมขึ้นไหม อุ้ยอุ้ยโอ้ย
จะขึ้นอยู่แล้วสนุก
<laughs> ได้ตำนี้แหละพี่น้องจ๋า ให้บ่ต้องเพิ่นงัดก่อนจ้ะพี่น้อง สอนได้ทะ
สวย
โอ้ยบ่ขาตัวนี้เช้าเห็นไหมนั่นน่ะ ขึ้นไหมป๊าด อวบคักขนาดเลย สวยมากเลย
สวยสวย
กระดัก เอาเลยเนี่ย งามคักขนาดเลยพุ่นนะ ป๊าดพี่น้องจ้า
ล้นแล้วล้นอีก
ล้นแล้วล้นอีกจ้า คุดคุด เอาพอกันเถอะ โอ้ยหัวจิติม เบิ่งปักใหญ่เนาะซ้อนนั่นเลย
ปวกกิน ขาสั้นนะนี่
ขาสั้น
ขาใจบ่
ขาเห็ด
ตายไปเถอะ2 โลได้ไหม
โอ้ก็ว่าไป2 โล 3ขึ้นพู้นแล้ว
โอ้
งามจ้ะ
สวยงามมากเลย
งามๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ถมไปน้ำเด้อเท่า ที่ได้ขาเพิ่นออกมานะ จ้ะสวยขนาดเลย
ขายาวอวบ
ตัวนี้ จิ้มเลยจิ้มเลยว่าเป็นยังดอก อ๋อนั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นอยู่พ้นปวกบ่ต้อง ก็อยาก เอาซ้ำนั่นแหละสาวลงบอกว่าเอาซ้ำนั่น ก็อยาก
พอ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 
เนี่ยก็ได้ยาวอยู่ได้ล่ะ
ก็ใหญ่อย่างเดียวเลย
โหหักซ้ำ บุคคลบ่ได้เลยเนาะ นั่นแหละเอาแค่นั้นแหละ นั่นแหละ บ่ได้ขุดลึกบ่ได้ขุดอันลึกเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไปสรุปผลงานกันจ้าพี่น้องนี่จ้าสรุปผลงานเด้อจ้าพี่น้องจ้าพุ่นนะ โอ้ยพุ่นนะ ไปบ่ต้อมเฮากะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมอนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้า ปึ๊ด ลึกและตะกร้าเฮาก็ได้เนาะหลายขนาดไปจ้า